วันนี้พี่อุ๊บมีอะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
โอ้โหเป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดว้าวสุดฮอตเป็นที่ Talk of the Town ในขณะนี้ฮินเฮิร์บเสิร์ฟร้อนชาสมุนไพรเครื่องดื่มสุขภาพค่ะดื่มแล้วผ่อนคลายช่วยปรับสมดุลร่างกายลดระดับน้ำตาลเลือดบำรุงผิวพรรณให้เต่งตึงขาวกระจ่างแก้ท้องอืดท้องเฟ้อซึ่งราคาปกติ390 บาทแต่ตอนนี้เราลด100 บาทเหลือเพียง290 บาทถูกมากๆเพียงแค่แคปหน้าจอขณะดูรายการย้อนรอยคนเป็นข่าวของเราค่ะอาชาไทยช่องการการติดต่อซื้อขายกันได้ที่ไหน
ครับใครที่สนใจนะครับช่องทางการติดต่อคือไลน์ด้านล่างเลยนะครับผม
ครับสวัสดีครับพบกับอุบิยะนะครับ
สวัสดีครับพบกับชาไทยครับ
กับรายการย้อนรอย
คนเป็นข่าวครับ
ครับ
วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องอะไรอีกครับเห็นบอกว่าเรื่องพระเอก
ก็เป็นเรื่องครอบครัวนะของอดีตพระเอก ตอนนี้ก็เป็นพระเอกในใจหลายๆคนนะถึงอายุจะเยอะแล้วแต่ความหล่อก็ยังโอเคนะครับเพราะว่าก็เป็นที่หมายปองของ
ครับ
หลายๆคนนะ
ครับ
หนุ่มศรรามเทพิทักษ์นะฮะกับความรักของเขาและลูกสาว วีจิน่ารักมากนะฮะ
ครับ
น่ารักนะฮะเพราะเห็นเขาโพสต์กันพ่อลูกไปไหนไปไหนกันสองคนเขาก็บอกมีเราเพียงสองคนเป็นอะไรนะซามูไรพ่อลูกอ่อน
ครับ
ถ้าเธอเป็นศรรามเธอทำยังไงแต่ฉันว่าเธอคงจะแบบไม่สนใจลูกแน่คงจะเอาแต่เมีย
ก็ อยู่ผมอยู่ได้ ไม่ ไม่คือผม ความคิดผมคืออยากมีแค่ลูกพอนะไม่เอาเมียครับเอาจริง
<laughs> อีนี่จะอยู่ไม่ได้หรอกมันคนเรามันธรรมชาติใช่ไหมมันก็ต้องแบบแต่นี้พอคนเราบางทีถึงจุดหนึ่งอ่ะก็ต้องเลือกลูกใช่ไหมบางคนอาจจะเลือกผู้หญิงบางคนอาจจะเลือกลูกมันนานาจิตตังก็อยู่ที่ความพร้อมด้วยหลายๆอย่างเพราะว่าชีวิตวิถีชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ศรรามเขาเป็นคนของประชาชนเป็นพระเอกที่มีชื่อเสียงมีผลงานมายาวนานและคุณที่สำคัญพ่อเขาคุณชุมพรเทพพิทักษ์ก็เป็นอดีตพระเอกเป็นดาวร้ายเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โอ้โหก็มีชีวิตที่อยู่ในวงการมานานก็เป็นที่จับตากับกุ้งพลอยกุ้งพลอยนี้ก็
ครับ ครับ ก็มีข่าวว่าเลิกลากันไปแล้วใช่ไหมพี่อุ๊บ
เคย เลิกลากันไปแล้วก็ด้วยเหตุผลส่วนตัวที่เราก็ไม่อยากไปรื้อฟื้นนะฮะตอนนี้ก็ กลายเป็น Talk of the Town อีกที่นาง ไลฟ์สดขายของ
ครับ
ต่างๆนานาทำมาหากินแล้วนางก็ไลฟ์สดนางก็โพสต์นางก็บอกว่าบอกกับลูกสาวแม่ขอจีบคุณพ่อได้ไหมเขาฝากลูกสาวมาตอนนี้เขาบอกว่าอยากจะออกเดท นะไปกินข้าวกันนะ
ครับ
<laughs> ก็น่ารักดี
ก็คือลูกเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างพ่อกับแม่ใช่ไหมครับ
เขาบอกว่า ขออนุญาตจีบป๊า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 เป็นคนหล่อน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งแฟนคลับหลายคนได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเกิดความสงสารผู้หญิงคนนี้กุ้งพลอยใช่เขามีความมุ่งมั่นจริงแล้วตอนนี้เขาก็บอกว่า
ครับ
เขาตั้งใจทำงานไม่ยุ่งเกี่ยวอบายมุขและที่สำคัญไม่ยุ่งผู้ชายเลย
ครับ
เขายังรอความหวังจากศรรามที่จะกลับมาคืนดีเขาบอก
ครับ
ชอบอะชอบใจอะใจนางสู้อะขอให้สู้สักอย่างมันก็ต้องประสบความสำเร็จนางบอกนางจะทำต่อไปนางมั่นใจว่านางต้องทำได้และประสบความสำเร็จเพราะว่าตอนนี้ ศรรามเท่าที่ดู ยังไม่มีใครถ้าเกิดศรรามมีผู้หญิง
ครับ
นางก็บอกนางจะถอยแต่นางก็เชื่อมั่นในความตั้งใจในความรักของนางที่มีต่อลูกสาวแล้วศรรามก็คงจะทำให้นางประสบความสำเร็จ มา มุมมองของพี่ก็ถือว่าโอเคนะคนเรานะฮะ มันสามารถกลับมา return ได้
ครับ
ถ่านไฟเก่ามันคุได้
ก็ยังมีความรักอยู่
ถ้าคนเรารู้จักข้อผิดพลาด ข้อเสีย นะฮะแล้วก็ต่างคนต่างอ่ะสมมติมีปัญหากันแยกย้ายกันไปสักพักหนึ่ง
ครับ
ก็ไปทบทวนดูไปเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งกันใหม่
ครับ
และกลับมาบางคนอยู่กันได้นะ
ครับ
โดยมีลูกเป็นสะพานเป็นตุเป็นกาว
ครับ
เธอว่ายังไง
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่า
เพราะอนาคตเธออาจจะเจอถ้าเธอยังรักสนุก
ทั้งพ่อทั้งแม่ก็คงแบบลืมลูกไม่ได้ก็อยากอยู่กับลูกอยากอยู่อะไรครอบ
ใช่เพราะว่า มันจะได้พร้อมหน้าพร้อมตาลูกจะได้ไม่มีปัญหาปมด้อยต่อมาใช่ไหม
ครบหน้าครบตาใช่ครับ ครับ
คือหนึ่งทีถ้ามาเลิกรักกันแล้วมาเป็นศัตรูกันไม่มาไม่ให้มาหาเจอลูกเจออะไรกันเหมือนในหนังบางเรื่องอ่ะโอ้ฉันว่ามันทุเรศว่ะมันทำให้เกิดปัญหานะยิ่งเกิดปัญหาตามมา
ครับ เดี๋ยวก็แย่งชิงกันระหว่างพ่อกับแม่อะไรแบบนี้
อย่างก็ลูกเป็นสมบัติลูกเป็นสินค้าฉันก็ไม่เข้าใจอ่ะบางทีอ่ะต้องเอากฎหมายมาต่อสู้เรียกค่าเสียหายถ้ามันมีเงินมีทองก็โอเคแต่ถ้าไม่มีเงินมันก็ลำบากนะฮะเพราะว่าทุกวันนี้ทุก
ครับ ครับ
เราจะต้องอยู่ได้เพราะเงิน
ครับ
ตรา เนาะ
ทุกวันนี้ก็ต้องเงินครับ
เงินมาผ้าหลุดเงินสะดุดผ้าหลุดแค่สะดือ
อ้าวอันนี้ไม่ใช่แล้วครับพี่อุ๊บ
เหรอ
<chuckles>
<laughs> ก็ เราก็ภาวนานะฮะก็ดูกันต่อไปคือชีวิตของคนเรามันก็ไม่ต่างไปกว่า จากหนังและละครนะฮะหนังจากหนังและละครบางทีมันก็เอามาจากชีวิตของคนเราใช่ไหมฮะก็ให้กำลังใจผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆที่นาง
ครับ
มีความรู้สึกว่าตอนนี้นะฮะนางมีความมุ่งมั่น และมีอะไรอะมีความพยายาม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือกับเนื้อกับใจไม่ไปยุ่งเกี่ยว
เขาได้พิสูจ น์ตัวเองแล้ว
ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอบายมุขเพื่อที่จะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเพื่อกับลูกและสามีก็เอาใจช่วยนางท้ายสุดชาไทยมีอะไรแนะนำไหมครับ
ครับ ครับคนเรา สามารถกลับเป็นคนดีและก็พร้อมที่จะ ให้ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ผมเชื่อว่าโอกาสนั้นต้องเป็นของเขาครับเป็นกำลังใจให้เขาครับ